เอา
ลงมือถาก
ปุ่นน้องทองใสอ่า เป็นอะไรคือเอาแพ้คือเพื่อนหัวไปนั่นน้องคือวาวีดีเนาะ มึงดูทองใสเอาแล้วออกมึงดูหมวกเจ้านะ
กันเฮือเสือเฮือนใน
โอ้การเฮืออันไหนอันเฮือย่อยบ่
โดย
อื
ถือเขาเขาตามแสน
ม อืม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 
โอ้ไปอันนี้
เลย
อ๋อ
อ่ะอ่ะเนาะ คนไปไปไป
ข้าวก่อนอันนี้ก็ห่วงให้ไปกินข้าวอันนี้ก็ได้ ลุยบ่ได้
โอ้ น้ำฝนก็หวนอยู่ผู้ อ่า
ฮะ สองคนไหนได้บ่เนี่ย
อืม
บ่รอมันกินข้าวนั้น
<laughs> โอ้ยขายยังไงนี่
ขายเป็ด
ขาเป็ดเออ สับขาเป็ดเลยทางน้องน้ำฝนบาทนี่ อืม อ่าลูกเต้าไปใส่วัดสะน้อง
ไป
ผู้น้อยดิ
อยู่เทิงนอน
นอนอีกเลย
เลย
เอายานอนนับให้ลูกกินมาจักกันนี่มาเท่าไรก็รับไปเลย อ่าอากาศเย็นเนี่ย
ตื่นแต่เช้าแล้วก็นอนไว้
อ๋อ
ก็ตื่นแต่ ห้าโมง
อืมอืม มันอยากชุกปันไดเนาะ
เลย
แต่มันเป็นย่างบ่แหมปันได อืมอืม เลยไปะ บัดนี้ กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาพบกับพ่อในมื้อนี้เนาะผู้ทั้งก่อสร้างเรารวดเร็วทันใจขนาดเลย มาเมื่อวานนี่เสายังบ่ขึ้นมาวันนี้หลังคาสิแล้วเลย อุ้ยมื้ออื่นพร้อมใช้งานเลยเหรอวะ ไว้ทันใจอีดีเพราะสร้างนี่กันเนาะ เออได้แล้ววะสร้างมันดงหมดยางกับบ่แม่นนั่นได้เหรอวะ
สร้างบ่มีลูกเด้
สร้างไม่รู้
สร้างคนมาเด้
สบายดีเด้อพ่อเด้อ สบายดีเนาะ โดย ปะมือลงหันพอแห้งแน่เนาะ อ่า ไม่ กบอีกเนาะไม่แล้วก็ ไม่ของน้ำกบยังดี
กันกันบ่กบคันเคยเฮ็ดมันงามแหละจักเฮ็ดอันใด
ไม่ได้งามหูงามตาเฮาอย่างนี้นะพ่อเนาะ โดย ขอโทษถามเลยพ่อเท่าไรพ่อรับอันขาดขาแห้งน้ำบ่เสียงนี่
โอ้ยกะบ่ได้หลายแหละต่างช่วยเหลือกันนี่แหละเนาะ
เอ้ย
ไล่กี้หันพอเฮ็ดตะกี้ว่าสองล้านห้านี่ขอขึ้นนำเพิ่นพอดีสามล้าน
สามล้านรวมเสร็จหมดเลย
แม่น
โอ้ขาแห้งแบบพร้อมใช้งาน
แม่น
โอ้กะ ถามว่านั่นเป็นเงินกี่เขาคือแพงเพราะอะไรมาเฉลี่ยเป็นเงินบาทกะ โบราณปันไดเนาะ กะพอไปพอมาต่างหาต่างซอยเรากันเนาะโดย อืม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 เนาะ กินข้าวกันพ่อไป
กำลังกำลังกำลังแล้ว
โดยไป
โดยโดย
เนาะ
มาลงมือถากใจ
ปุ่นน้องทองใสอ่า เป็นอะไรคือเอาแพ้คือเพื่อนหัวไปนั่นน้องคือวอวี่ดิเนาะ มึงดูทองใสเอาแล้วออกมึงดูหมวกกันนะ
กันเฮือเสือเฮือใน
โอ้การเฮืออันไหนอันเฮือย่อยบ่
โดย
อื
ถือเขาเขาต้านแสน
ม อืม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 
โอ้ไปอันนี้ได้
เลย
อ๋อนี่ก็
อ่ะอ่ะเนาะ
โดยโดย
คนไปไปไป
เนาะข้าวก่อนอันนี้ก็ห่วงให้ไปกินข้าวอันนี้ก็ได้ ลุยบ่เลย
โอ้ น้ำฝนก็หวนอยู่พู อ่า
ฮะ อ่า สองคนไหนได้บ่เนี่ย
อืม
บ่รอมันกินข้าวนั้น
โอ้ยขายยังเลยนี่
ขายเป็ด
ขาเป็ดเออ สับขาเป็ดเลยทางน้องน้ำฝนบาทนี่ อืม อ่าลูกเต้าไปใส่วัดสะน้อง
ไป
คุณน้อยดิ
อยู่เทิงนอน
นอนดีเลย
เลย
เอายานอนนับให้ลูกกินมาจักอันนี้มาเท่าไรก็รับไปเลย อ่าอากาศเย็นเนี่ย
ตื่นแต่เช้าแล้วก็นอนไว
อ๋อ
ก็ตื่นแต่ ห้าโมง
อืมอืม มันอยากชุกปันไดเนาะ
เลย
แบบมันเป็นย่างบ่แหมปันได อืมอืมเลยปะ บาดนี้ น้ำฝนสับขาเป็ดไว้พี่น้องเอ้ย อืมอ่ะมาหันภาพมาวันนี้กินข้าวปลาโต
บ้านนี่กินอัน คือแดงกระดาษว่าไงมัน
สบายดีเด้ อเนาะ โอ
โดย้
ยสบายดีทั้งวอแซนสบุญ
ตัวใดมันแดงได้ไปปิ้งไหม
กำลังบ่
บ้านนี่ลาบไก่มานี่กินแกงมาไม่เด้อมาเด้อทาง เนี่ยเด้อพี่น้องลมพัดก็เลยถือหมวก
มาเด้อ
โดยโดย
ท้อง
อ่ะชิมือไผนี่ ชิมือน้องพล ฮะ
เจ้าเจ้าเห็นว่าหลักฐาน ไฟใหม่หมอ
โอ้ แล้วน้องแต้วซ่าลองดูตัวนะตอนที่ไฟใหม่นะ
อย่าให้เขาเห็นหลักฐานเลย
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยไฟยังมีหลักฐานอยู่นี่
เจ็บอยู่
โอ้ โดยโดย อ่ะ วันนั้นกินสีมือน้องแต้วกับลุงเพิ่มมานี่ลองน้ำฝนมึงดู ขออนุญาตไว้พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่ไหน
อืมบัตัวนี้แกงไม้สุดยอด
แซ่บ
มาเด้อกินแกงไม้ไผ่ไหม้
มาเด้อแกงหน่อไม้ทั้งนั้นทั้งเก้า แกงหน่อไม้ไม้ใหม่
มามาไพ่ยังไม่ค่อยกินแกงไม่ไพ่ใหม่มาเด้อ ฮะผูกงามๆจอยๆนี่แหละ เลยสบายดีเด้อเนาะ
โด
เลย
ย โดยโดยสบายดีเด้อ
มามา
แต่ทำไมไพ่ใหม่
ผูกงามๆจอยๆมันคือแนวใดแนวใดอยู่
เอ้า
อืมงามงามจอยๆว่าซั่น
เฮาหุ่นดีได้เอ้าว่าเฮาก็ว่าคนหุ่นดี
เอ อ
แซ่บได้แม่
อ่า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 
มามา
เรากินแล้วแล้วก็กินข้าวจี้ปาเต้เด้อ
อืม
อืม
สอดลงไปอีกดิ
ฮะ
เอิ้นไผ
บ่แซนบ่แซน อ่ะลบรถแน่รถบ่ยาวรถเพิ่นมาส่งของบ่ยาว
โอ้บ่แซนบ่
ลบลบให้แน่
โอ
อืมเรากำลังมัน
้
อืมกำลังแซ่บ
กำลังเข้าแซ่บ
เออเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
เบรกก่อนเบรกก่อน อ่ะ แต่ว่าข้าวนี่ทั้งสบุนอิ่มแล้วกินแกงหน่อไม้
กินแม่แซ่บเลย
จี้ปาเต้ซื้อมา สิบก้อนพี่น้องเนาะ
โอ้หลายได้เพื่อข่อยได้เนาะ
อืม
เอาเอาเด้อขอบคุณขอบใจ
อืมโดยโดย อืม
กินกินก้อนหนึ่งพอดีแบบอยู่เบิดมือเลย
คุ้มคุ้มค่ำ
อืม
เอาใหญ่เด้ข่อยกินก้อนหนึงก็บ่เบิดกินนี่หั่นน่ะ
ง่าย
อืม
มาทั้งใส่เอ้ย
เออมามาบ่ท้องใช้มาเอาข้าวจี้นี่เอา
เอามา
ทั้งพุ่นเป็นพักกันคุ้มโค้งมาข้าวอยู่
เนาะเฮ็ดหยังกันน่ะลึกแท้น่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
เจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะเพิ่นเอิ้นหาสัญญาณ
อันนี้นี่นี่นี่ เออ
เพิ่นเช่าไปดงกิโมแล้ว
<laughs>
<laughs> มา
อ่า
จะนั่ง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 คู่กับเมียนี่
สบายดีโดยโดย เห็นอยู่บ่เลขนั่นได้อยู่บ่ อืม เอาเอาเอา
เพิ่นมาส่งหยัง
เอากิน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 ไผไผเก่งก็ไผก็เก่งฮะ
น้องน้ำฝน
อืม
อื
บอกให้น้องนะผม
ม
แล้วพวงงามนี่แหละ
ใช้ใหม่เราก็คือจบดีอยู่ก็ได้
มาจับดีอยู่
กินแล้ว
บอกเราเนาะ
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตอนนึงเลยรักษาเนาะนี่
เออ
แต่ว่าคือบ่ได้ใหม่ไผ่หมอเหรอคือบ่ได้มีกิน
โดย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 
มันเป็นหอมเด้
เนาะ แต่พอแต่เก่าไผ่ไม่หมอนี่มันจะมินคิวแล้วแต่ว่าเฮากินน่ะคือบ่มีความรู้สึกว่าใหม่หมอ
อืมอืมอืม
กำลังเลิก
แม่น
อ่าคนหนึ่งเบรกไปน้ำบ่ยาวก่อนก็ได้ไป อ่าผู้เมียเจ้าหัน
เอา
คนไหนคนหนึ่งไป คือคำเข้าไปก่อน
อืม
ไอ้เมีย
ให้แล้วกันเนาะ อืมอาชีพเก่า
อาชีพเก่าอาชีพหลัก
อืม ไอ้หมักเล็บไม้
คักอยู่นะ
ปิ้งไก่
มามาแล้วมาแล้ว
ปิ้งเป็ดบ่ อ่า
คือเป็ดข่อยซื้อมา
สบายดีเจ้าสบายดี อ๋อคือเรียกว่าใช้น้ำฝนขาขึ้นนี่นะ
บอกข่อยซื้อมา
<laughs>
แซ่บอยู่
มามาบ่จะดี ลงมืออยากขึ้นกันได้พี่น้องเนาะ
อืมอืมอืม
ลงมือกันอยากเอาอะไร
เนาะ
ทำอยากเลยมันไม่ได้ว่าอะไรเรื่องเลย
อยากมากินแต่ไม่ได้กินได้ป่ะ
อืม
เลย
มาพี่น้องเนาะนั่งต่อเนาะ
เกียงหน่อไม้กินกับปิ้งเป็ด อืม
เรากินกับหมักเล็บไหม
เก่งหน่อไม้
หมักเล็บมันเข้ากันบ่
เอากันกับข้าวอยู่แล้ว
อื ม
มันแซ่บ
ตัวนี้นะอยู่ขี้ดินตัวนี้ผัดอยู่เทิงกอกไม้
อืมอยู่
โดยโดยโดย
กัน
ดินก็อยู่ดินก็ผ้าวะ
อ่าอ่า
ป้ากับดินเลย
ผ่านอยู่บ่
แซ่บอยู่
อืมเบิ่งเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ขออนุญาตได้ขอโทษเด้อ อืม กินมือสารน้ำฝนเนาะนี่เนาะ อืม
แซ่บอยู่เนาะ
ขอท่าขอท่าขอท่า
ได้ได้อยู่
จับกล้องให้บ่
ฮะ
จับกล้องให้บ่
บ่จะกินแล้วบ่เป็นหยังกินแล้ว
<laughs>
มันเห็นแล้วอ่ะดิ
อย่าเห็นบอลี่กิน
ดีนบ่ได้กิน
บ่เห็นได้ใดก็นั่งกินนำกันวานนี้
บ่อันนั้นบ่แม่นน้ำไม้
เออ
อืม
อืม
เราไงว่าเราสาตั้งใจไปหาไปหาโมง
โอ้
อยากมาแกงสู่ทีมงานกินเราอะ
เอากินให้อิ่มทันแล้วมาจับกล้องให้ค่อยซั่นน่ะ เอาพัก
อย่าเว่าได้เว่าซะอิ่มแล้วได้ฮะ ดีน้องแตวอ่ะ
กินว่าจับข่อยไปจับให้ข่อยกินอิ่มแล้วข่อยกินก่อน
อืม
โอ้ยบ่เป็นหยังเอาหยอกเราสิ
เอาน้องแตวเขาเว่าซะได้ลูกกงแกงแล้วได้ฮะ อืมอิ่มแล้วผัว
ลืมกินข้าวน้ำบ่
อืม
อืม
น้ำใจอยากไปหามารอทีมงาน เนาะแต่เช้าเนาะ อื
แล้วว่าจะแกงเต็มหม้อ
ม
ข่อยแล้วว่าแกงเบิดแล้วหม้อมันเหลือป่ะต้มอีกหม้อหนึง
โดย อื
อืม
ม โอ้แต่ว่าแซ่บนะ ต้องใช้น้ำตาลน้ำแม่นบ่ อืม
แบบสูตรของข้าวแกง
เพราะว่าค่อย
อืม
ต้องหวานนะ มาก่อน
แมน
อืม ถ้าบ่หวานแล้วบ่บ่แซ่บบ่มัก
ต้องใช้
สะท้องแกงกับสไตล์แบบหวานๆ
แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ใช้เด้เนาะ
แม่นแตะก้อนบ่ใส่
ข้าวบ่ออกมาแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้ใช้น้ำตาลนะ
แต่ว่าคุมื้อนี่อิหยังก็ต้องใช้น้ำตาล
อืม มันมันจังนัวๆแหน่เอ้า
ตำมักพริกยังใช้แล้วข่อยนะ
ขาดน้ำตาลบ่ได้นะ
ตำเจียว
น้ำตาลของเรา
บางนาวคือว่าแซ่บแน่
อืม ขอท่าขอท่า
แซ่บแซ่บแต่ว่ามื้อนี้ลมแห้งกว่าเมื่อวานนี่แหละ
มันสิหนาวแล้ว
เนาะ
อืม
อ๋อ
ไปผู้ใดบ่มีคู่มีครองก็หาเด้อ อืม หนาวแล้วได้
อย่าเด้น้องแตว
บ่อยากได้
เออบ่อยากได้บ่
บ่ห่มก็อุ่น
เราแค่ทำข่าวดีเนาะ
เออ เออ
บ่ห่มก็อุ่นอยู่
กอดกับลูกก็ได้เลยเนาะกับผ้าห่มเนาะอืมเอาเอาเอา
น้องแตวบอกแล้วเมื่อวานนี่
พี่น้องเอ้ย
ถ้าไฟชิมาแบบอยากโทรมาจีบมันอย่างน่ะปฏิเสธเด้อล่ะวะ แต่อย่างมาแบบมันดิ่นมาหัวอย่างมาเป็นอ้ายเป็นน้องได้
อื ม อืมอืมอืมช่วงนี้ยังเบื่อผู้ชายอยู่ อืม เอ่อ เอาแม่นแล้วว่ะ
บ่
ฮะมันเป็นช่วงๆเหรอวะ
เฮ้ย
บอลี่ก็เป็นผู้ชาย
ก็บ่ได้เบื่อ
บ่เออ
จะว่าเบื่อไม่ได้
โอ้เนาะคอยว่ามันรวมมาได้เลยนี่เนาะ
เออบอกว่าเข้าตัวเองได้นี่
โอ้ ตายแล้วแบบนี้
จักสิกินบ่วะลีเดี๋ยวข่อยสิจับให้
โอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังเอ้ยขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆ
อืมเพิ่นเพิ่นเว้าเองได้ช่างเขาเว้ายังว่าเขาผิดได้นี่เพิ่นเว้าเองว่าน้องแตวเบื่อผู้ชายเพิ่นว่า
เออ
แล้วก็บ่เราเป็นบางคนเราอ่ะ
เออ คอยว่า เบื่อคู่ครองเนาะเอา
แม่น
เออว่านั่นนั่นซะ ไปว่าผู้ชายเหรอ
อยากชวนนะดิ
อืม อืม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  อาจจะจะโสดมาอันโดนไปได้แล้วก็สแตล
เป็นปีอยู่
ปีปลายเนาะอืมอืมอืม สาวน้ำฝเออกับอันผู้ผู้นี่กับอัน เอ่อ เจ้ามีอันนั้นสองคนบ่มีมีมีผัวสองคน ตอนตอนคนแรกนั้นป้ากันเฮิงบ่จังสิเอากับเบาบ่สอง
ประมาณสองปี
สองปีเนาะ อืมโอเคโอเค มีแต่เจ้าเจ้ากินเอ่ออิ่มแล้วไปน้ำพุ่นเด้อไปน้ำบ่าวยาวเด้อ เออไปไปขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนี่ยไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน ก็ได้คันอิ่มเลย เพราะว่าเพิ่นซื้อเครื่องมาให้ อ่าไปต้อนรับเพิ่นแหน่ กินให้อิ่มแล้วก็ไป
เครื่องคงแต่รูปง่ายเนาะ
โอ้แม่นแล้ว
อืม
ไปพ่อๆกิน ยัดเขา
<laughs>
เออเอาจังได๋เพิ่นนั่นได้ไปต้อนรับเพิ่น
บ่ ตอนมามือแต่วิทย์มือชื่อที่เนี่ยน้ำฝนกับตอนนี้เบิ่งคลิปย้อนเลย
เป็นจั่งใด ต่างกันบ่
ต่างกันนะหน้าดำๆแห้งๆนั่งอยู่เตียงนะจำได้ว่า มือมามือเอ้ยมาเพิ่นสิชื่อที่แต่วิทย์นะ
เออเออ
มีจะเอิ้นเอ้ยมากับแตวนะเนาะแตวเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ปากแดงเลย
ปากแดงเลย นี่จ้ะ
นี่นี่คือกันนี่
อันนี้คือกันได้นี่อวบหน้าเบ้งขึ้นได้นี่ค่ะ
แต่ว่าน่ะ กะกะยังยังบ่ปานใด ยังนี่อยู่
อืม
ยังธรรมดาธรรมดาอยู่หน่อยนึง
น้ำมันละ อ๋อแกะมาใหม่ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บอยู่คักอยู่คักอยู่ อันนี้ก็ <laughs> ปิด
ยัดใส่ยัดใส่เออ รู้เลย
เฮ้ยมันอิ่มแล้วบ่ว่าอีหลีเด้น่ะ
พอหยอกซื้อกินให้อิ่มก่อนนะน้องเอ้ย
เออ อืมอืมอืม
ลองเทื่ออะไรเราอ่ะ
เออก็นั่นแหละไปสละเวลาไปนำเพิ่นก่อนสองผัวเมียเจ้าหั่น
อืมมา
ไป
มา
เว้านำเพิ่นก่อน เบิ่งสแตลมา
ไล่เพชรกันนี่เด้อ
อืมอืมอืมเอาเอาเบิ่งสิกินน้ำสแตลก่อนพี่น้อยเนาะ โอ้น้ำใจเราหามา
เอาบวงกันนะ
เราหามาฝาก
บวงเด่น
มาสู่ทีมงานอืม อืมอืม แซ่บแซ่บแซ่บ แต่ไม่ได้ตอดหรอป่ะ อืม อืมอืม
ลูกเรากินนางมันเบิดตะกี้พวกเรา
อ่ะ
บ่
เบิดแต่เตนกระดับ
อืม
อืมบ่แซ่บเลยยอมรับเลย
เนาะ
แบบเดียวก็เมียเขาแกงเลย
น้องน้องน้ำฝนไปก่อน ไปหับเครื่องน้ำมันยาวก่อน
อืมไปครับไปครับน้ำเพิ่นก่อน
โดยเพราะว่าโมเมนต์หน่อยๆเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่น
เกียรติให้เพิ่นแหน่
ทางพระผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นสิหาเงินหาคำมาซื้อเครื่องซื้อของให้เฮาได้ โอ้ต้นหนึ่งแม่นต้นละแสนสิบพุ่นเจ้าเพิ่นมาส่งเลย มาส่ง
ไปซื้อแต่เฮิงนะ
มาส่งให้ว่าบุญวานนี่แสนสิบ
เก้าเก้า แปดสิบบ่
โอ้หลุด ถ้าเฮาเอามาเองเนี่ยเก้าสิบห้า
อืมอืมน่าอยู่
ถ้าทานไว้เพิ่นเอามาส่งบ่ซี่หั่น เก้าอันแสนสิบ
อืม
โอ้ เอาลงแบบนั้นเลย อ่ะ แต่ว่าเบิ่งบัดนี้ ทางเฮาทีมงานเฮากับมื้อนี้ก็ช่วงนั้นก็อาจสิเงียบๆแน่มื้อนี้เนาะช่วงบ่ายสิหน่อยนี่สิได้เคลื่อนที่ไปดับเที่ยงก็ได้นี่เนาะ
จะน้อยนี่ได้นี่ไปแล้วนี่ แม่นอาจารย์แล้วโกนหัวแล้วกินนี่
โอ้จันโกนหัวได้
โกนแล้ว แม่
ไปน้ำบ่แตว กลับมาบ่ดีมาช่วง <laughs> เฮ้ยยังต้องนำเบิ่งบ่เปะกินนี่มาค้ามเนาะ
มาส่งได้อยู่คันสิไปดิเดี๋ยวมันค้างงานทั้งนี้แหละ
แม่เย็นคนอื่นมาเนาะ
ไปก็ยา
เออก็ เสียใจนำเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิหาบ่เห็น
อาจารย์
แม่น
แม่นหยังล่ะ
บีบยากอะไร
ยัน เพิ่นนายยันเพิ่นผู้เพิ่นเขามาทายน้องเนาะยันเพิ่นบ่พอ
เพิ่นสิปล่อยข่อยมันหลัง
มันเห็นเลยลง
หมดแล้วนะ ว่าแบบแบบแบบนี้หันกะปล่อยไปแสดงความโศกเศร้า
อืม
เนาะ
เอาพอมา
เอามามาพอ
ไว้อืม
<coughs> สร้างมันต้องเอาแห้งก่อนนะเนาะ
อืม
โอ้ ดึกละมื้อนี้ได้แห้งแล้วมัน
ได้แห้งแล้วบ่
โอ้ยเพิ่นเอากะจีสิปะเตมา
โอ้
โอ
ย้เบิดแล้วบ่ฮะ
โอ้มันก็บ่เว้าแล้วสร้างกินจะบ่เว้านะคันได้แห้งนะ
<laughs>
มื้อเช้าก็ยังกบตัวหนึง
เออ
บ่
หน่อยว่าจะจิ้มพู้นแล้ว
อืม
เอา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 
แม่นๆใส่ตุ้ม
โอ้
นั่นเนาะ
มันเข่าถ้าพ่อกับขาวครับเนาะเขา
อืม
แม่น
ไหม้วะ
แม่นประมาณ
ได้สอบปีนี้พอเห็นนะ
<coughs> ได้สิบชอบให้พี่น้องสาม ยืมเขาก็กินเลยก็จงไว้เจ็ดจอบพอแล้ว
เรากับเราก็บอกยังไงเราก็ทุกข์ยากคือกันนะ
เออเอาพอหน่อยยืมข้าวเพิ่นกินบ่ปีนี้อะ
แม่ พี่น้องแล้วให้
วันนี้เพิ่นเอาไปแทนเพิ่นสามสอบยังเหลือเจ็ดสอบ
ได้เห็นเรียกอะ ได้เงินก็ซื้อไปน้ำมาแล้วเนาะ
เออ
ได้แล้วขอบใจขอบใจ
อืมอืม
ไม่มีโอกาสจะไปเบิ่งเฮือนเราอยู่
ก็เมื่อนั้นพ่อเพิ่นขี่รถเมื่อนั้นเพิ่นก็เว้าอยู่ครอบครัวก็คือเว้าแหน่หาเช้ากินค่ำเนาะ
ลำบาก
ทางพ่อสร้างพ่อพี่น้องเลย
ลำบาก
พ่อสองบ่ยาว บ่ยาวคือ
คือเนาะ อืม
แม่นว่าได้ฉมวกลายไปสิยังคือ
คือกัน
สุขภาพเพิ่นบัดบ่จะแข็งแรงเมีย
เออ
เมียบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ
ไปจัก เรียกนักบ่ได้สองสามเดือนต่อยาตลอดเราก็จังซั่นพอพอไปพอมาอยู่
เป็นโรคหยังพอ
โอ้จะแข็งแรง
บ่ได้ไปกวดบ่ใช่ป่ะไปหาหมอหาหยัง
บ่บ่มันต้องฮู้โรคว่าเราเราเป็นหยังหั่นน่ะ เป็นรอยบ่เป็นโรคกระเพาะเป็นโรค
เบาหวานความดัน
ประเภทคือแบบทางทรงเป็นเบาหวาน
โอ้ความดันต้องส่ง
กิน
อืมอืมอืม
ขึ้น
คือว่า
อื
ภายใน
ม
นั่นก็นอนสองสามมื้อมาแล้ว พอกับหาเงิน
อืม
อ่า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 
มันก็ ไอ้บ่ได้เบิ่งไผเลยเนาะอย่างนี้ใครอยู่นี่ตัวตนผม
ขออนุญาตถามมีลูกนำกันจักคนพอ
บ่ได้
บ่มีลูกบ่
อืม
อยู่กันสองเท่า อ๋อโอ้ขี้พูด
มีปุ่นบาดอ้าเจ้าแซ่บปานหยังบาดน่ะ
พายุใหญ่มากเหรอ
นำเลย
นัวเลย น้องแตวนัวเลย นัวแบบแย่ๆเลย
เพิ่นเมียเพิ่นเป็นทาง น้องน้องของผัว
ฮะ
น้องของผัวข่อย
ไผ
น้องผัวคนไหน
ปีพูน
คนละก้อย
เออคนเก่าบ่
โอ
เลย้
เป็นน้องผัวเจ้า
คอยบ่ฮู้จัก เพิ่นหาก็เว้า
น้องแท้ๆนี้
น้องของผัวน้องไอ้แท้
น้องของผัว
แม่นแล้ววะดาวนี้ เฮ้ยว่าไป
บ่
เนาะเมีย
แล้ว
เมียเพิ่น
เมียได้
อ๋อน้องเมียเราหันบ่
เจ้าได้เมียน้อยบ่พ่อ
เออก็มาไล่กับผู้นี้ก็บ่แม่นเจ้าบ่หลุดลืม
อ๋อเป็นน้องผัวอีกเนาะ
อืมของน้องผัว
จักปีหั่นน้อง
ก็ ที่ซ้ำกัน
ไล่เรียกก็สาวแตวนะว่าอะไรกับเมียเราเนี่ยเนาะเมียนายเพิ่นอ
แม่
อืม
ืม
ข้อยก็บ่ได้ถามว่า เขาตัวจริงแท้แต่ว่าข้อยถามพี่น้องหาให้ เพราะว่าข้อย
พี่น้องหาให้เจ้าฉันบ่อันเราบอกให้ฟังอยู่คืนนี่ อืม
อืม
พี่น้องหาให้
เก่าข้อยก็เฮ็ดเวียกบัดนี้ละบ่ได้มีเวียกข้อยก็นอนอยู่บนเวียกบนงาน คือเอา
คนแรกเออขอถามด้วยน้องขอที่ถามเนี่ยคนขอโทษนะพ่อคนแรกหรือคนที่สองคนนี้
คันเว้าก็คือที่สองนี่แหล้วหาก็สองปี้เนาะหาก็ได้สองขวบเนาะสองปี
โอ
สองปี
อืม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 
มาลูกใหม่หนังใหม่คือว่าเอานะสู้ชีวิตก็แม่นเอาดีแนวนึงพอได้ว่าไอ้น้องชวนไปหาเฮ็ดเงาะเฮ็ดงาน
เลย
มันก็จะได้เฮ็ดเทื่อนึง
แต่เราดุนะเราดุเราบ่ได้อยู่เบิ่งแล้ว
เราบอกว่าถ้าเมียบ่เป็นแม่นี่ก็ได้ง่ายคือในครอบครัวกับสิมีกว่านี้เพราะว่าแต่ละแต่ต่อยาให้ลูกให้เมียกินอีก
เราเฮ็ดเป็น อืมอืมอืม
อ๋อ
เขาบ่ได้อยู่นำเอาไข่เอาหยังอยู่หั่นแหละ
ลูกลูกเต้าก็บ่มีเนาะ
อืมอืมอืม
อืม อืมเนาะ นี่แหละหาเงินเลี้ยงชีพ
ก็ดีใจนำพี่น้องแหละเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่นั่นเพิ่นก็บ่ชื่อดอก เฮาก็มาสร้างความดี
อันนี้เอาไว้ให้พ่อตู้เด้อใส่ไปบ่ใส่นำกันหั่นแหละเอามีสองก้อนเอา
อืม
เจ้านี่ได้พ่อตู้นี่ดิ ไว้ไว้นี่ก็
น้อย
เอาไปใส่เอาลานบ่
ก็สิเรื่องที่เพิ่นมาหาหันหานี่
แม่น
อืมอืม
ก็ค่อยเฮ็ดไปแล้วก็ลืมกันสร้างหักสร้างแพงนำพี่นำน้องก็อยู่ไปพอ
อ๋อ
พออยู่ได้นะว่าซั่นซะก็อยู่ไป
อื
มันก็
ม
สิดิ้นรนก็บ่ได้แล้ว คนเฒ่าแล้วค่อยไปค่อยมา
อืมเมียอ้ายเรานี่เป็นน้องของผัวเก่าสแตล
อยู่บ้านนครโคก
อืม แล้วก็โคกทางมานี้
อ๋อกี่ทางทพเราก็บ่ฮู้แล้วอะถ้าน้องแต๋วเว้าสู่ฟัง
อ่าอ่าอ่า
อืมอิ่มแล้ว โอ้กินเด้งเลยดิ
กินได้เฮิงเลย
กินเด้ง
จังหน่อยไปก๊อกน้ำน้องข่อยนี่เด้อ
เลยเลย ป้าป้าเนาะบาดนี้
แล้วละอ่าอ่าอ่า
โอเคท่านไมแต่ว่าทั้งสบุญก็ให้ทั้งทพกินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้ เลยป้าเนาะ อ่ะก็โอเคเพื่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะกับเมื่อกี้นี่ทางพอสร้างเนาะเพิ่นก็เล่าเรื่องชีวิตในครอบครัวบ่สมบูรณ์เนาะแล้วก็หาเช้ากินค่ำคือกันเพื่อนพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ เมียเมียเราหันเป็นเป็นน้องผัวเก่าน้องแตวเนาะน้องแตวเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่เฮาก็บ่ฮู้ดอกตอนนี้ก็ทางบ่ยาวเนาะเพิ่นได้เอา เสาหัวมาส่งน้องน้ำฝนกับน้อง ต้องใส่เพื่อพี่น้องเอ้ยเลยป้าจังไดก็สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานเฮาไปพ้อกันอยู่ที่ บ้านบ่เฒ่าอาจารย์ลาวเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านไผ่ผู้ใดเนาะวันนี้ทางเฮาก็จะได้กลับไว้ได้ไปไว้ในวันนี้เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี